หรือว่านี่จะเป็นปลาสายลับถ้าหากพูดถึงปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงได้เจอกันตามชีวิตประจำวันอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าเป็นปรากฏการณ์ล่ะ เฮ้ย ยังไง เดี๋ยว ADADDICT เล่าให้ฟังค่ะ นี่คือปรากฏการณ์ที่มีปลาตัวเป็นๆเนี่ยตกลงมาจากท้องฟ้าทุกคน หรือที่เรียกว่า Rain of Fish ซึ่งจะเกิดขึ้นช่วงฤดูฝนในเมืองโยโรประเทศฮอนดูรัส ซึ่งเกิดจากพายุทอร์นาโดที่จะดูดน้ำแล้วก็ปลาต่างๆ ในมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ตกลงมากลายเป็นสายฝน แต่นั่นก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เนอะแต่ในด้านของความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลเนี่ยก็ยังมีคนที่เชื่อว่าปลาเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยมอบให้จากสวรรค์ บริษัท Regal Spring และ Ogilvy เนี่ยเลยปิ๊งไอเดียหยิบเอาความพิเศษของอาหารที่พระเจ้ามอบให้จากสวรรค์เนี่ยมาเป็นจุดขายของแบรนด์ heavenfish โดยบริษัทเนี่ยได้ร่วมมือกับชาวบ้านไปรับซื้อปลามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อจากที่ไหนไม่ได้ นอกจากการรับซื้อปลาที่ตกมาจากฟากฟ้าจะช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วเนี่ยยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า จากการที่ชาวบ้านเนี่ยจะไปเตรียมตะข่ายดักปลาที่หล่นจากฟากฟ้าไม่ต้องทิ้งให้เสียเปล่าอีกต่อไป แถมตัว packaging เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ว่าสวยงามอย่างเดียวนะ แต่เป็นกล่องที่รีไซเคิลมาจากเปลือกกล้วยค่ะ คือสร้างความยั่งยืนเรื่องไม่ต้องเสียปลาไปแล้วยังสร้างความยั่งยืนเรื่อง packaging ไปอีก เรียกว่าเจ้า heavenfish เนี่ยเป็นไอเดียที่ได้รับความสนใจจากทั้งผู้บริโภคและร้านอาหารจำนวนมากเลยทีเดียวปั้น story มางามๆอย่างนี้แล้วบอกเลยว่าอยากกินสักครั้งค่ะ ปลาจากสวรรค์